เอา ฟังเสียงครับ โอ้โห โห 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 พ่อกูเอ้ย หัวบานปางซางพี่น้องเอ้ย หัวก็ก้นบึ้งได้คือกันครับ <laughs> ว่ามันมีแต่ท้ายก้นบึ้ง หัวก็ก้นบึ้งครับ โอ้ย กำลังแต่งใบเนาะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ พาท่านผู้ชมมาชม 10 ล้อออกไร่ครับ Hino 2K เนาะ หัวนี่ถ้ายื่นไปในคลองนี่หว่านแหได้สบายเนาะ ขึ้นไปหว่านแหได้สบายครับ รับรองว่าไม่มีเกาะเนาะ โอ้ 3 เมตรได้ครับหัวเนาะ <laughs> อัศจรรย์เหลือเกินครับตัวนี้ ใหญ่ยาวเหมือนเดิมครับ โอ้ย อัศจรรย์ครับ ดูว่า ออกร่องลึกด้วยเนาะ ตัดร่องครับ นู่นครับทางขึ้นอยู่ข้างๆ ตรงคนเดินไปนู่นครับ จะขวางร่องไปก็ตัดร่องไปเนาะ ฝานร่องไปครับ เรียกว่าฝานร่องเนาะ ไม่ถึงกับตัดเท่าไหร่ครับ ดูครับว่าจะเดียงดางไหม หรือจะเดินสบายๆ อุ้ย ใหญ่ยาวพี่น้อง อุ้ย ชัดซีนี่สวยมากครับ สวยเนาะ ยิ่งทำสีเข้าไปแล้วสวยครับ ชัดซีนี่ไม่มีสนิมเลยครับ สวยทั้งเส้นเนาะ เดี๋ยวดูรอบๆ กันครับ โอ้ สตาร์ทเอาลมแล้ว โอ้ ท้ายก้นบึ้งครับพี่น้อง ก้นบึ้งอัศจรรย์ครับ เรียกว่าก้นบึ้งอัศจรรย์เนาะตัวนี้ ใหญ่ยาวครับ ใหญ่ยาวเนาะ โอ้ย อย่างกับเทรลเลอร์พี่น้อง โอ้ รถคีบล้างเมื่อวานนี้ก็ดูสวยครับ ดูสวย พอล้างเสร็จนี่ก็สวยใช้ได้ครับ เป็นเครื่องนิสสันครับ นี่ปั๊มเนาะ ยังกิ๊กๆ อยู่เลยครับ อย่ายกสูงหลายแขนนะ ออกแล้วครับ เรียกว่าฝานร่องเนาะ ที่จริงนี่น่าจะเอาไปเต็มตรงทางขึ้นเนาะ เพราะว่าอ้อยทางขึ้นนี่ก็มีครับ นี่เอาเต็มฝั่งไม่ใช่ทางขึ้นเนาะ มันก็ออกยากหน่อย แต่ถ้า 10 ล้อก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้า 6 ล้อนี่ โอ้ น่าดูพี่น้อง ต้องฝานร่องเนาะ เดี๋ยวผมต้องวิ่งก่อนครับ เพื่อจะได้มุมสวยๆ เนาะ <laughs> โอ้ย หน้ายาวอัศจรรย์พี่น้อง โอ้ ความยาวนี่น่าจะเท่ากับหางเทรลเลอร์เนาะ <laughs> โอ้ ใหญ่ยาวครับ เอา ขึ้นสู่ทางตรงครับ เอา อุ้ย เสียงนี่ลั่นเหมือนเดิมครับ เอา ฟังเสียงครับ ฮึบ โอ้ ได้ครับ ได้ ได้ อุ้ย จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับที่นี่ <laughs> อัศจรรย์ครับ Hino FM2K เนาะ โอ้โห <laughs> ต้นไม้นี่แหวกออกไปเป็นทางเลยครับ โอ้ย จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินครับ <laughs> รอบนี้เนาะ เอา เดินทางปลอดภัยครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย โอ้ ดินมียุบครับ รอบนี้เนาะ รอบนี้มียุบนิดนึงครับ ได้ฝนนิดนึงนี่ก็น่าจะแน่นครับ ชันครับ ชันมากครับ ท่วมหัวครับ ดูล้อรถคีบนี่ก็ฟรีเลยครับ ชันเกิน <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ